ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ ห้าสิบเก้า นะคะ ข้อ ห้าสิบเก้า ของวิชา Earth Science ONET ปีห้าสี่เนาะ โอเค โจทย์เขาบอกว่า เมื่อประมาณ สองร้อย ล้านปีที่แล้ว มหาทวีปพันเจีย เริ่มแยกออกเป็นสองมหาทวีป คือสองมหาทวีปใด หนึ่ง ลอเรเชียและกอนวานา สอง ยูเรเชียและกอนวานา สาม อเมริกาและแอฟริกา สี่ เอเชียและออสเตรเลีย อืม ก่อนอื่นเลยน้องๆต้องรู้จักคำนี้คือมหาทวีปพันเจีย ฟืบเขาบอกว่ามันมีทฤษฎีอยู่ว่าเนี่ย เนื่องจากแผ่นเปลือกโลกมันเคลื่อนไปเรื่อยๆถูกปะคะ อืม พอแผ่นเปลือกโลกมันเคลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ย เขาก็มีคนคิดว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเคยรวมอยู่กันเป็นทวีปเดียว เราเรียกทวีปนี้ว่าเป็นมหาทวีปพันเจีย ก็คือทุกทวีปรวมกันเป็นทวีปเดียวเลย เนื่องจากว่าเขาอ่ะพบฟอสซิลของไดโนเสาร์ อุ้ย ไดโนเสาร์ ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์เนาะ พบจนฟอสซิลของไดโนเสาร์หลายหลายอัน ในทวีปต่างๆ เขาก็เลยสงเขาก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดแต่ก่อนเนี่ยมันมีมหาสมุทรกลางกั้นอย่างเงี้ย พวกไดโนเสาร์นี้มันคงจะเดินทางไปไม่ได้ถูกปะ อืม ดังนั้นเขาก็เลยคิดว่าแต่ก่อนมันต้องเคยรวมกันอยู่เป็นทวีปเดียวแน่เลย อืม หลักฐานของของมหาทวีปพันเจียเนี่ย เกิดจากว่าหนึ่งเลย เขาเอารูปร่างของทวีปต่างๆ มาต่อกัน เหมือนจิ๊กซอว์เลยอะ ก็คือปัจจุบันเนี่ย เราก็มีรูปร่างของทวีปต่างๆกันถูกปะคะ ก็คือทวีปอันนี้ก็เป็นอเมริกาใช่ไหมอเมริกา มีอเมริกา มีเอเชียอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ลองเอาตัดตัดรูปร่างของอเมริกา ตัดรูปร่างของเอเชียเอ่อออสเตรเลียอย่างเงี้ย อินเดียมาต่อกัน เพจต่างๆมาต่อกัน แล้วปรากฏว่ามันต่อกันได้พอดีกลายเป็นรูปร่างพันเจียปึ๊บเขาก็เฮ้ยสงสัยแล้ว มันน่าจะแบบเคยอยู่ด้วยกันแล้วแตกออกมาแน่เลย หนึ่งคือรูปร่างมาต่อกันได้พอดีใช่ปะสองก็คือหลักฐานฟอสซิล ฟอสซิลคืออะไรคะ ฟอสซิลก็คือซากดึกดำบรรพ์ใช่ป่ะ ถ้าภาษาไทยก็คือซากดึกดำบรรพ์ คือซากสิ่งมีชีวิตที่มัน มีชีวิตอยู่ก่อนหน้าเรา แล้วก็ถูกทับถม แล้วก็แข็งตัวกลายเป็นหิน ถูกไหม อืม จนทำให้มันเป็นซากฟอสซิล เกิดเป็นหลักฐานสิ่งมีชีวิต ซึ่งมันพบฟอสซิลของสัตว์ชนิดเดียวกันเนี่ย กระจายอยู่ในหลายทวีป ตรงนี้ก็มี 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 แล้วเขาก็ แสดงว่า เออ แต่ก่อนมันต้องเคยอยู่ด้วยกันแน่เลย มันถึงจะเดินทางไปหากันได้ถูกปะ อืม สองคือจิ๊กซอว์ใช่ไหม สามคือ สามคือ ร่องรอย ของ ธารน้ำแข็ง คือร่องรอยของธารน้ำแข็งโบราณนะคะ ร่องรอยการกัดเซาะของธารน้ำแข็งโบราณเนี่ย มันเกิดเกิดขึ้นในหลายทวีป แล้วก็เมื่อเอามาต่อกันเนี่ย มันก็สามารถมาต่อกันได้พอดีกลายเป็นร่องรอยที่สมบูรณ์อย่างเงี้ย เขาก็แสดงว่า เออ แต่ก่อนอะทวีปต่างๆ มันต้องเคยรวมกันเป็นทวีปเดียวแน่เลย ธารน้ำแข็งก็คือเป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นมวลของน้ำแข็งก้อนมหึมาเลยนะ มันจะอยู่บนขั้วโลกถูกปะอืม ก็คือเป็นอากาศหนาว ก็จะเป็นน้ำแข็ง ที่เกิดจากหิมะ มันเป็นหิมะตกมารวมกัน ฟืบเกิดเป็นก้อนหิมะใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆจนกลายเป็นเป็นธารก็คือเป็นลำธารใช่ปะเออ คล้ายๆเหมือนธารน้ำแต่ว่าไม่ใช่ แต่ว่าเป็นธารน้ำแข็ง มันไม่ได้เกิดจากที่น้ำแล้วกะแข็งกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ มันเกิดจากหิมะทับถม จนเป็นมวลมหาศาล เราก็เรียกอันนี้ว่าเป็นธารน้ำแข็ง อืม โอเคนะ ทีนี้ เขาก็เลยคิดว่า แต่ก่อนทวีปมันต้องเคยรวมกันเป็นทวีปเดียว ฟืบ อันนี้ คือทวีปนี้ปึ๊บ เราตั้งชื่อมหาทวีปนี้ว่ามหาทวีปพันเจีย P A N G A E A เนาะ พันเจีย โอเค ซึ่งมหาทวีปพันเจียเนี่ย มันเกิดอยู่ในยุคเพอร์เมียน ก็คือในยุคที่ สองพันสองร้อยห้า สองร้อยยี่สิบห้า ล้านปีก่อนจะกลายเป็นมหาทวีปพันเจีย ถามว่ามหาทวีปพันเจียเป็นมหาทวีปแรกที่เกิดขึ้นในโลกเลยไหม ไม่ใช่นะคะ คือมันเคยแตกออกก่อน ก่อนหน้าเนี้ยพันเจีย แล้วก็ค่อยมารวมเป็นพันเจีย แล้วก็แตกออกเป็นปัจจุบันอีกครั้งหนึ่ง อืม คือมันก็มีการแยกออกแล้วก็รวมตัวใหม่ แยกออกรวมตัวใหม่หลายครั้ง แต่ว่าครั้งที่เราจะได้ยินชื่อบ่อยๆ คือครั้งที่มันรวมเป็นมหาทวีปพันเจีย ฟึบ อืม อันนี้ พอมันเป็นมหาทวีปพันเจียเนี่ย สักพักหนึ่งก็เกิดการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกใช่ปะเคลื่อนไปเคลื่อนมามันก็แตกออกปึ๊บกลายเป็นแบบนี้ อืมมันก็ค่อยๆแตกออก กลายเป็นทวีปฝั่งเหนือ แล้วก็ทวีปฝั่งใต้ ซึ่งเราจะเรียกทวีปฝั่งเหนือว่าลอเรเชีย L A เนาะ U R A S I A อืมลอเรเชีย อยู่ฝั่งเหนือ ฝั่งเหนือ แล้วก็กอน วา นา แลนด์ อยู่แถบใต้ เราจะเรียกสองทวีปนี้ว่าลอเรเชียกับกอนวานาอืม ดังนั้นมหาทวีปพันเจียปึ๊บแบบนี้ใช่ไหม จึงแตกออกกลายเป็นลอเรเชียกับกวานากวนวานาแลนด์ในยุคของไตรแอสซิก คือประมาณสองร้อยปีสองร้อยล้านปีสองร้อยล้านปีก่อน ในยุคไตรแอสซิก อืม ซึ่งอันนี้ก็สามารถตอบคำถามของข้อนี้ได้แล้วใช่ไหมคะปึ๊บข้อสิบเก้าคือเมื่อประมาณสองร้อยล้านปีที่แล้ว มหาทวีปพันเจียเริ่มแยกออกเป็นสองมหาทวีปคือลอเรเชียและกอนวานาแลนด์ถูกปะดังนั้นจึงตอบข้อหนึ่งโอเคลองมาดูข้ออื่นกัน ยูเรเซียคืออะไรเอ่ย ยูเรเซียก็คือมหาทวีปไม่ใช่มหาทวีปเนาะเป็นแผ่นแผ่นเปลือกโลกในปัจจุบัน คือทวีปยุโรปบวกกับทวีปเอเชีย คือทวีปคือความจริงแล้วยุโรปกับเอเชียเนี่ยมันคืออยู่ในทวีปเดียวกันเนาะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอยู่ในแผ่นเปลือกโลกเดียวกันเรียกว่าแผ่นยูเรเชียเขาเอายุโรปมาสนธิกับเอเชียใช่ป่ะเออก็กลายเป็นยูเรเชียอืมซึ่งอันเนี้ยที่เขาต้องแบ่งออกเป็นสองทวีปเพราะว่าสองยุโรปกับเอเชียมันโดนเอ่อทะเลทะเลแดงกั้นกว่ากั้นกั้นกลางใช่ปะแล้วก็มีเอ่อทะเลดำหรือทะเลแดงทะเลดำใช่ไหมอืมกั้นกั้นกั้นขวางระหว่างระหว่างยุโรปกับเอเชียแล้วก็มีเทือกเขาด้วยเทือกเขาเอลป์ใช่ปะอืมคอยกั้นระหว่างยุโรปกับเอเชียทำให้มันติดต่อสื่อสารกันได้ลำบากอืมดังนั้นพวกเอ่อเอ่อเขาก็เลยแยกออกเป็นยุโรปกับเอเชียค่ะอืม ต่อไป ทวีปอเมริกา อืม ก็มีเป็นทวีปแผ่นเปลือกอเมริกาใช่ปะ ก็เป็นปัจจุบันแล้วเนาะ โอเคนะ อันนี้แอฟริกาก็เป็นปัจจุบันถูกปะอืม เอเชียก็เป็นทวีปเอเชีย ออสเตรเลียก็เป็นออสเตรเลีย ออสเตรเลียเนี่ยความจริงแล้วอ่ะ มันมันเป็นแผ่น มันอยู่ในแผ่นอินเดีย ออสเตรเลีย ก็คือความจริงแล้วอ่ะ ประเทศอินเดียกับออสเตรเลียเนี่ยมันอยู่ในแผ่นเปลือกโลกเดียวกัน แต่ว่ามันแค่มีมหาสมุทรมากั้นกวางกั้นกั้นตรงกลางเท่านั้นเองทำให้เห็นเป็นสองสองประเทศนะคะ โอเค แต่ความจริงแล้วแผ่นแผ่นอินเดียออสเตรเลียมันเป็นแผ่นเดียวกัน อืม เอเชียก็อยู่แผ่นเดียวกับยุโรปเนาะ เราเรียกแผ่นนี้ว่ายูเรเซีย กอนวานาก็คือกอนวานาใช่ปะเขาต้องเอาเขาต้องการเอายูเรเซียมาล้อกับลอเรเซียเผื่อคนจำชื่อไม่ได้ใช่ไหมอืม แต่ทีนี้เมื่อเราเจอจากโจทย์เนี่ย เมื่อเราเจอข้อยูเรเซีย อเมริกา แอฟริกา เอเชีย ออสเตรเลียเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นปัจจุบันถูกปะเราก็สามารถตัด choice ออกได้เลย เราก็ตอบชื่อแปลกๆไปก่อน คือลอเรเซียกับกอนวานาถ้าใครไม่รู้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็ชื่อลอเรเซียกับกอนวานาจริงๆ มันแตกออกจาก แตกออกจากพันเจียใช่ปะอืมลอเรเซียคือฝั่งเหนือเนาะ ฝั่งซีกโลกเหนือกอนวานาคือแดนแต่แดนใต้ อืม โอเค ดังนั้น ทฤษฎีเพจเทคโทนิกเป็นอย่างนี้ คือ ตอนแรกเป็นพันเจีย แล้วก็แตกออกกลายเป็นกวนนาแลกวนวานาแลนด์ แล้วก็ พัฒนาจนกลายเป็นทวีปอย่างปัจจุบัน โอเคปะ ดังนั้นข้อนี้ จึงตอบข้อหนึ่งนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ห้าสิบเก้าตอบข้อหนึ่งคือลอเรเซียกับกอนวานาแลนด์ โอเค